ไม่ใช่ว่านั่งท่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือว่าไปทำงานหรือตะเกียกตะกายอะไรต่อมีอะไรแล้วเนี่ย เพราะนั้นก็มีอีกไอ้คำถามก็ต่อมาแต่ก็ผมเน้นการมีสติแทนการทำจิตให้สงบแบบเดิมผมทำตามหลวงพ่อประโมท ท่านพูดทาง YouTube ท่านบอกหลงให้รู้ภาวนาไปหลงให้รู้ทัน แค่นี้จะเกิดมรรคผลได้หรือไม่ครับ มรรคผลทางโลกิยะเนี่ย นะมันก็เกิดนะ สมมุติว่าเราเอาเข้าสิบส่วนและเราภาวนามีสติตามรู้ในส่วนฐานของกาย เวทนาจิตธรรมหรือลมหายใจก็ช่างลมหายใจเป็นฐานกาย กายเคลื่อนไหวใจคิดนึกอะไรเนี่ยมันอยู่ในฐาน ของอัตตาตัวตน เอาสติเอาไว้อย่างนี้ก็ได้มัน สมมติว่าแต่เราไปทำเรื่องภายนอกปล่อยเรื่องปล่อยปล่อยสติเอาสู่ภายนอกมากทำงานใหญ่ๆที่สำคัญที่ต้องใช้พลังของจิตมาก แต่นี้ถ้าเรากำหนดให้มีสติ นะอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมนี้ในทุกอิริยาบถกายเคลื่อนไหวใจคิดนึกอะไรกันนะมันก็มีฐานอัตตาเขาเรียกว่าฐานกายฐานเวทนาชั้นจิตชั้นต่ำหรือฐานอัตตานั่นเอง ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า ต้องดูก่อนว่าถ้าเราทำงานภายนอกให้น้อยๆเอาเรื่องภายนอก ทางรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมลมที่มันปล่อยออกไปภายนอกนะฮะมันน้อยๆแต่เราดำเนินชีวิตให้อยู่ภายในในฐานกายเวทนาจิตธรรมนี่มากๆเนี่ยปุ๊บ มันฮะทำให้สติสมาธิของเราไม่ค่อยแผ่ออกนอกมันก็อยู่ภายในเราทำเนืองๆเนี่ยแล้วเราต้องทำมาหากินเราก็ต้องปล่อยออกนอกบ้างแล้วเราต้องอยู่กับสังคมเขาบ้าง คราวนี้เราก็น้อมเข้าภายใน พอเราน้อมเข้าภายใน นะ มันก็จะสติก็อยู่ภายในสมาธิก็จะอยู่ภายในเป็นสมาธิธรรมชาติ แต่ถ้าเราไม่เอาเรื่องข้างนอกเลยเราแล้วก็พยายาม เสียงไม่เอาเข้าทางหูตารูปตาก็เราก็หลับไม่เอาเรื่องเข้าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็เอาแต่เรื่อง ที่เราจะกำหนดอยู่ภายในอย่างเดียวอันนี้ นะก็เข้านะมีสมาธิที่แรงหน่อย รวมตัวเป็นหนึ่งแรงหน่อย แต่มีสิทธิ์ที่ว่าถ้าเราทำมากเกินไปมันอาจจะล้นถึงวิปลาสก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำแบบ ระลึกรู้ในการยืนเดินนั่งนอนอะไรกายเคลื่อนไหวใจคิดนึกนี้ เป็นข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างเหมือนกันคือสำรวมเหมือนกันสำรวมสติให้มันอยู่ในฐานกายแต่ถ้าสมมุติว่าเราว่างเวลาใด นะจากการที่เราจะไปทำงานภายนอกแล้วเนี่ย สติของเราเนี่ย นะมันจะต้องอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมนี้ให้ นะต่อเนื่องจนกระทั่งชัดเจนมันถึงจะเอาอยู่เอาจิตอยู่ ลักษณะนั้นก็ดูด้วยจิตของเราเนี่ยไหลไปตามความฟุ้งซ่านไหลไปตามราคะโทสะโมหะไหมไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมธรรมารมณ์ไหม หรือจิตของเราเนี่ยปักแน่นอยู่ในฐานกายมากเกินไปไหม สองตัวนี่เป็นทางเลวทั้งนั้นรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส กับ นะสิ่งที่ว่า เข้ามายึดในตัวตนมากเกินไปจนกระทั่งไปติดความสงบ นะไปติดฌาน ดังนั้น สองอันนี้ถ้าเราเจริญสติให้อยู่ในฐานแต่แล้วจะเจริญสติสัมปชัญญะเห็นธรรมะที่ปรากฏขึ้นเฉพาะเนืองๆเนี่ยถ้าเราดูแนวใจเต้นเนี่ย เพ่งออกนอกมาก ใจเต้นก็ไม่ค่อยมี ลักษณะนั้นต้องใช้กำลัง สมมติว่าออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะใจเต้นแรงแต่ว่าสติเราไม่ได้ฝึกให้ดีมันก็เดี๋ยวมันก็หายไปว่าใจเต้นมันหยาบ ถ้าเข้าสู่ภายในเนี่ยละเอียดยึดอัตตาตัวตนมากมันก็ไปข่มทับไม่ให้เห็นใจเต้นอีกเหมือนกัน นะฐานจิตมันก็เด่นฐานกายก็เด่น ก็นี่ถ้าสมมติว่าเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะโดยมีตนมีฐานกายเนี่ยเวทนาจิตธรรมเนี่ยเป็นที่เกาะที่พึ่งแล้วก็เจริญให้ตรงสติสัมปชัญญะนี่ให้ตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้า เมื่อสติสัมปชัญญะเนี่ยใจเต้นมันชัดเจนแบบผ่อนวางเมื่อไรแล้วเกิดขึ้นเนืองๆเนี่ยเราถึงจะดำเนินในการยืนเดินนั่งนอนเนี่ยมันจะมีความเสียวความรู้สึกในการเขาเรียกว่าเหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยกินขิมดื่มแก้วเลี้ยมสติสัมปชัญญะมันจะช่วยรักษาเรา ให้อยู่ภายใน อันนี้แต่ผมก็เน้นมีสติแทนการทำให้จิตสงบแบบเดิม อาจจะทำจิตสงบแบบเดิมมันเรื่องของฌานนะที่ตามที่เล่ามาในคลิป ในตอนที่ตะกี้เนี่ย อันนี้มันเป็นตอนสองแล้วเพราะว่า คลิปมันยาว เน้นให้มีสติแทนก็ถูกต้องแล้วแต่ว่าเราต้องดูนะสติอยู่ในฐานอัตตาตัวตนเนี่ยหนึ่งส่วนหรือก็ปล่อยไปข้างนอกสิบส่วนอย่างเงี้ย นะข้างในหนึ่งข้างนอกเก้าก็ยังพอมีสติแต่ทั้งในสอง เจริญสติภายในสองส่วนสามส่วนห้าส่วนข้างนอกก็ห้าส่วนเอออันนี้สู้กันไหว ถ้าสติภายใน แล้วเราไม่มีงานภายนอกแล้วสติภายในหกเจ็ดแปดเก้า นะจนกระทั่งเข้ามาสู่ภายในนี่ควบคุมได้อย่างมาตรฐานเลยแล้วเราก็แบ่งสติเพราะฉะนั้นการใช้สติแทนการทำจิตให้สงบแบบเดิม ไม่จำเป็นที่ต้องทำจิตให้สงบแบบได้ฌาน แต่ให้ มันมีสองอย่างนะจิตที่มันสงบเนี่ย เอกคตาจิตในในคณิกะสมาธิสมาธิธรรมชาตินั่งนอนยืนเดินเนี่ยก็เป็นเอกคตาจิตได้ นะแต่มันจะทำยากกว่าการทำอุเบกขาเอกคตาฌานสี่ซะอีกทำยากกว่า นะคณิกะสมาธิเนี่ย มันมีหลายระดับอ่ะ อุปจาระอัปปนาสมาธิมันก็มีหลายระดับก็ขึ้นอยู่เราจะเลือกเอาคณิกะสมาธิเนี่ยเป็นสมาธิธรรมชาติในอิริยาบถต่างๆเคลื่อนไหวก็เจริญทรงทรงสติสมาธิได้ แต่ถ้าเราไม่มีคณิกะสมาธิแล้วมันจะเป็นไปตามกิเลสตัณหาเลยอยากไปอยากกินอยากอะไรมันทำตามไอ้ความอยากกัน แต่ถ้าเราดึงสติสมาธิมาอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมนี้จนกระทั่ง อ่าแล้วยังเราจับความรู้สึกมีตนแล้วก็มีธรรมจับความรู้สึกในการยกเท้า อ่ายังไม่มีความรู้สึกแล้วกัน สมมติว่าเราจะไปธุระที่ อ่าไปอยากกินนู่นจะไปกินแต่เราก็มีสติอยู่ในการเดินไปที่จะไปกิน หรือในการเคี้ยวอาหารมีสติอยู่ในการขณะเคี้ยวเนี่ย สติยังน้อยแต่ความอยากมันมากกว่าคราวนี้ถ้าเราเน้นทรงสติในการเคี้ยวอาหารหรือในการเดินไปในฐานในการก้าวเท้าปุ๊บเนี่ยนะ มันจะค่อยๆเพิ่มสติไปเรื่อยหนึ่งส่วนสองส่วนแต่ว่าไอ้วัตถุประสงค์ที่เราจะไปกินเนี่ยมันก็ต้องมี วิวัตถุประสงค์ในการที่จะกินอาหารให้อิ่มมันมี แล้วบางทีมันมีความอยากด้วยแล้วก็เราก็มีสติในการเคี้ยวอาหารอยู่เงี้ย นะในการขยับขากรรไกร พอเรามีสติมากเข้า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  มันจะตึงขากรรไกรพอสติห้าส่วนหกส่วนแล้วมันเริ่มตึงขากรรไกรจนกระทั่งเจ็ดแปดส่วนเนี่ยมันจะเริ่มเหนือ นะเหนืออารมณ์เหนือความอยากแล้วเป็นความเฉยๆแล้วมันก็จะถูกความเฉยนี่ดับ จนกระทั่งก็ตึง ตึงขากรรไกรจนกระทั่งดับแล้วก็เห็นขากรรไกรขยับไปขยับมา โดยธรรมชาติ ไม่เห็นทุกข์กับความดับทุกข์นั่นเอง เพราะนั้นเนี่ยท่านบอกหลงให้รู้ ก็รู้กายเคลื่อนไหวใจคิดนึกให้รู้ในฐานนี้ถูกต้องแล้วภาวนาไปก็คือทำสติให้ต่อเนื่องไปหลงให้รู้ทัน แค่นี้จะเกิดมรรคผลได้หรือไม่ก็ค่อยๆเกิดนะ สำหรับคนที่เรียกว่า นะถ้าสมมติว่าเราไปติดความสงบสูงเกินไปอย่างที่เราเคยทำที่เราเล่ามาในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยจนกระทั่งสามารถถอดจิตได้อะไรเกิดความสงบอะไรพยายามทำความเพียรเนี่ยนั่นมันเป็นเรื่องของฌาน เข้าไปติดฌานก็ยังไปไม่ได้ แต่ถ้าเรามาเจริญวิปัสสนาให้เห็นทุกข์กับความดับทุกข์แล้วเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาและเห็นรูปนามเกิดดับแล้วเนี่ย อันเนี้ยอายตนะภายนอกมันก็ไม่ไปแล้ว อายตนะภายในเนี่ยซึ่งไปอยู่ภายในที่เป็นอัตตาตัวตนเนี่ยก็ไม่ยึด ลักษณะนั้นเห็นสักแต่ว่าเห็น เราเลือกเอาเราจะเจริญสติให้มีสติมีกำลังของสติสมาธิมากน้อยขนาดไหน การเจริญมีการการกำหนดสติเนี่ยมันก็ได้ตลอดเวลามรรคผลก็ได้ตลอดค่อยๆค่อยๆพัฒนาแต่ถ้าเราจะให้เร็ว เราจะต้องเจริญสติมาให้ถึง เอคคตาจิตก็คือเป็นสมาธิธรรมชาตินั่นเอง แต่เรายังไม่มีสมาธิไปธรรมชาติไปเป็นไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสไปทำทางกามเนี่ยปุ๊บเนี่ยกำลังไม่พอเนี่ยเดี๋ยวปฏิบัติเนี่ยมันมันก็จะเหนื่อยหน่ายมันก็เกิด แต่พอเรากำหนดมันก็เล่าร้อนเฮ้ยจะมากำหนดทำไมนะ ไม่เห็นได้อะไรเลยแต่เนี่ยที่ระหว่างกำลังกำลังจำเรากำลังทำอยู่แล้วกำลังกำหนดแล้วมันไม่เกิดหงุดหงิดขึ้นมาไม่เห็นจะได้อะไรเนี่ยมันกำลังได้แล้วได้อย่างน้อยก็ได้เห็นตัวไอ้พวกที่ว่าที่เราเข้าไปยึดในอุปทาน ทำให้ตึงให้เครียดหงุดหงิด จะทำให้มันได้ดังใจมัวมานั่งกำหนดที่ได้บอกว่าพอปฏิบัติแล้วไม่เห็นได้มรรคผลอะไรก็เลยเลิกไปอันนี้เรียกว่าศรัทธาเรายังไม่พอ เราก็เลยเน้นสติตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนทำจิตให้สงบ การทำจิตให้สงบแบบเดิมเน้นให้มีสติแทน ท่านพูดทาง YouTube ท่านบอกให้หลงหลงให้รู้ภาวนาไปหลงให้รู้ทันแค่นี้จะเกิดมรรคผลได้ไหม ถ้าจะมีตนเป็นที่เกาะที่พึ่ง แล้วก็มีธรรมก็คือมีมีสัมมัญญะก็คือนอกจากรู้แล้วมีตนทำให้สติมีเกาะตนกายเคลื่อนไหวใจเคลื่อนไหวจนกระทั่งเข้าถึงจิตถึงตัวผู้รู้ และเราก็มีให้มีรู้ชัดก็คือต้องมีสัมมัญญะพอมันรู้รู้ชัดเนี่ยมันมีสัมมัญญะเนี่ยสติอย่างเดียวทำให้รู้เมื่อรู้รู้ชัดก็คือมันเป็นสัมมัญญะมันจะขาดออกหลุดออก เห็นรูปนามเกิดดับได้